ท่านสาธุชนพุทธบริษัท หรือว่าพระโยคาวจรทั้งหลาย ยามนี้เป็นยามเช้าตรู่ อย่าลืม ว่าระเบียบขององค์สมเด็จพระบรมครูและพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านไม่ได้นอนก้องโคงตูดดงหาความสุขกัน แต่ว่าท่านกลับลุกขึ้นมา เจริญวิปัสสนาญาณ นี่เฉพาะท่านที่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผล ก็พยายามกวาดต้อนกำลังใจของตน ตรวจดูว่ากิเลสตัวไหนมันยังค้างอยู่บ้าง เรานั่งพิสูจน์ดูเราตั้งแต่เวลานี้ไปถอยหลังไปนะถึงตอนเช้าวันก่อน ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานี้เรามีอารมณ์ใจดีหรือว่ามีอารมณ์ใจเลว กิเลสตัวไหนไม่ก่อใจเราบ้าง ไปมองดูสังโยชน์10สกายทิฏฐิเรายังติดอยู่ในกายไหม เห็นว่ากายเป็นคุณหรือเห็นว่ากายเป็นโทษ วิจิกิจฉา เราฝ่าฝืนคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งในด้านธรรมะและวินัย คือทั้งศีลและธรรมข้อใดข้อหนึ่งบ้างไหม หรือว่าเรามีกำลังใจฝ่าฝืนประเพณี เพื่อทำใจให้ไม่สบายจากประเพณีอย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นกฎธรรมดาของโลกบ้างหรือเปล่า มีใจหวั่นไหวในโลกธรรมไหม และประการที่สามศีลบริสุทธิ์หรือเปล่า ประการที่สี่อารมณ์ที่เนื่องด้วยกามารมณ์มันยังขังอยู่ในใจหรือเปล่า ประการที่ห้าการกระทบกระทั่งความไม่พอใจจากการที่เขาพูดไม่ดีทำไม่ดี ไม่เป็นที่ถูกใจเราไม่เกิดมาหรือเปล่า ประการที่หกเราหลงไหลอยู่ในรูปฌานไหมเข้าฌานมันแนบนิ่งจิตมั่นคงดีติดอยู่แค่นั้นบ้างหรือเปล่า ประการที่เจ็ดเราหลงไหลอยู่ในรูปฌานบ้างหรือเปล่า เห็นว่ารูปฌานเป็นของเป็นวิเศษประเสริฐเพราะว่ารูปฌานจิตมันเบา มันไม่เกาะร้อนไม่เกาะหนาวไม่เกาะหิวไม่เกาะกระหายไม่เกาะร่างกายใดๆทั้งหมด แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตท่านทรงแนะนำไว้บอกว่ายังไม่ใช่ที่สุดของความทุกข์ เรายังติดมันบ้างไหม เรายังมีมานะถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเสมอเขาหรือเลวกว่าเขา ให้คำว่าเลวกว่าเขาที่ถ่อมตนลงตีเสมอเขานั่นตีเสมอ ดีกว่าเขาคิดว่าตัวเป็นผู้เลิศ อารมณ์อย่างนี้มีสำหรับเราบ้างหรือเปล่า อารมณ์เราฟุ้งซ่านเกินไปไม่คือใช้อารมณ์ของเราปล่อยพระนิพพานทิ้งเสีย ไปยุ่งกับอารมณ์อย่างอื่นคือไปแตะความรักแตะความโลภแตะความโกรธมีบ้างหรือเปล่า หรือว่าเรายังเมาอยู่ในขันธ์ห้าคือร่างกายมีไหม เห็นว่าโลกนี้ประเสริฐเทวโลกและพรหมโลกประเสริฐยังมีสำหรับใจเราบ้างไหม เรายังปรารถนาความเกิดเรายังเช่นได้ร่างกายมีบ้างหรือเปล่า มีไหม ตรวจใจดูสิให้ดี ถ้ามันยังมีแล้วก็ไปตรวจบารมี10ประการ ว่ามันบกพร่องตรงไหนบ้างในบารมี10เพราะว่าบารมี10ประการนี้เป็นกำลังใจที่มีความสำคัญ คืออารมณ์ใจของเราเต็มเปี่ยมด้วยทานไหม เราให้ทานเพื่อเป็นการตัดโลภะความโลภ ศีลของเราครบถ้วนไหม นิวรณ์5ประการกินใจเราบ้างหรือเปล่า เราใช้ความเฉลียวฉลาดให้รู้เท่าทันสภาวะความเป็นจริงของร่างกายหรือขันธ์ห้าหรือสภาวะของโลกบ้างหรือเปล่า ขึ้นที่ว่าโลกธรรมมันเบียดเบียนใจเราบ้างไหม ถ้ายังเบียดเบียนใจเราก็แสดงว่าปัญญาของเรายังดีไม่พอ เรามีความขยันหมั่นเพียรที่จะหาจุดใดจุดหนึ่งในสมถะภาวนา เอามาเป็นคู่มือทำลายกิเลสที่ติดอยู่ในใจให้สิ้นไปควบคู่กับวิปัสสนาญาณมั้งหรือเปล่า เรามีขันติคือความอดทนอดใจในสิ่งที่เข้ามากระทบกระทั่งหรือสิ่งที่ยังแก้ไขไม่ได้ จิตใจของเราเป็นปกติหรือเปล่า สัจจะความจริงจริงทุกอย่าง ที่เราจะไม่ถอนความจริงที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่า เราตั้งใจมั่นไหมสัจอธิษฐานและบารมี และจิตใจของเรานี้ประกอบไปด้วยความโหดร้ายโกรธใครสักนิดคิดจะทำร้ายเขาบ้างหรือเปล่า อุเบกขาเห็นว่าขันธ์ห้าไม่เป็นเรื่องมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันอย่างนี้เราทรงได้ไหม สมบัติของโลกทั้งหมดมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะว่ามันมีสภาพเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็แปรปรวนในท่ามกลางสลายตัวไปในที่สุด นี่บารมีทั้ง10รายการนี้ของเราครบถ้วนบ้างไหมทบทวนกำลังใจดูให้ดี นี่เวลาเช้าตรู่อย่างนี้อารมณ์ของเรายังสบาย เตือนใจปลุกใจกระตุ้นเตือนใจใช้สติสัมปชัญญะควบคุมเข้าไว้ ถ้ากำลังใจทั้ง10รายการของท่านครบถ้วนเรื่องอะไรล่ะการที่จะทำใจให้ลำบาก เวลาการนี้เป็นเวลาการที่สมควรที่เราจะปฏิบัติตามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้แต่พระองค์เองก็ต้องตื่นเช้ามืดเหมือนกัน ตรวจดูอุปนิสัยของสัตว์สำหรับพระอรหันต์ตื่นเช้ามืดท่านเข้าพระสมาบัติคือ ว่าทำจิตของท่านสลัดจากกิเลสบริสุทธิ์มีความสุขทรงสมาบัติเพื่อหวังความสุขส่วนในส่วนตัว และสำหรับที่ท่านทรงฌานสมาบัติก็เข้าทรงฌานสมาบัติถอนจากฌานมาแล้ว ใช้กำลังของฌานควบคุมใจพิจารณาวิปัสสนาญาณตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสดาทรงสอน เราทำอย่างนี้บ้างหรือเปล่า แต่สำหรับท่านที่เป็นปุถุชนยังไม่ถึงกับเป็นได้ฌานสมาบัติ ก็ทำจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ครบถ้วนปฏิทานศีลและบารมีทั้ง10ประการมาหรือเปล่า นี่เวลานี้เป็นเวลาการที่เราต้องทำอย่างนั้น ทำหรือยัง ตื่นหรือยัง ตื่นขึ้นมาแล้วคิดออกหรือยังถ้าคิดไม่ออกก็รีบคิด ที่เราไม่สามารถจะพิชิตกิเลสได้ก็เพราะความขี้เกียจของเราเป็นสำคัญ บารมี10ประการเราไม่สนใจเราก็เป็นทาสของอบายภูมิคือสัตว์นรกเป็นต้น นี่การที่เรายังเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลสก็เพราะความขี้เกียจของเราเป็นปัจจัย เราอยากจะทุกข์ต่อไปก็เชิญขี้เกียจตามสบายถ้าอยากจะสุขก็จงขยัน ต่อจากนี้ไปเรามาพูดถึงวิปัสสนาญาณข้อที่5องค์สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสว่า นิพพิทานุปัสสนาญาณ ปรีชาคำนึงถึงความเบื่อหน่าย นี่ตัวนี้มันเบื่อมาแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่เบื่อก็จะเพิ่งจับตัวนี้จับตั้งแต่ตัวต้นยันตัวที่สี่ที่กล่าวมาแล้วให้มันเห็นคุณเห็นโทษ ปรากฏว่าเห็นว่ามันเป็นโทษมันเป็นภัย เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ทรงตัวก็แถมสกปรกโดยยกกายคตานุสติกรรมฐานอสุภกรรมฐานวิปัสสนกรรมรณานุสติกรรมฐาน เข้ามาเป็นเครื่องเทียบเคียงเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณ นี่กรรมฐานทั้งสามประการนี่บรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายถือไว้เป็นปกติหรือเปล่า ถ้าเจริญในมหาสติปัฏฐานสูตรก็ดูกายคตานุสติกรรมฐานเป็นสำคัญ แล้วก็ใช้จิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานเป็นเครื่องควบคุมใจ ว่าเวลานี้อารมณ์ใจของเรามีความรู้สึกเป็นยังไงดูตามแบบปฏิบัติในจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน ที่ท่านที่ได้บรรลุกันง่ายๆเขาทำกันแบบนั้นจะง่ายหรือว่ายากก็ตามทำแบบนั้นเหมือนกันหมด ทีนี้มาข้อนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคต ท่านว่าคำนึงถึงความเบื่อหน่าย ความจริงมันก็ควรเบื่อแล้ว เพราะตั้งแต่เกิดมามันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ปลนเปลือมันเท่าไรมันก็ไม่ตามใจเรา เอายารักษาโรคให้กินมันก็กินหายไปเดี๋ยวเดียวมันก็เป็นใหม่ เราหิวขึ้นมากินไปสักเท่าไรมันก็ไม่รู้จักอิ่มมันก็บอกว่าอิ่มเหมือนกันแต่ว่าอิ่มไม่ได้ขาดเดี๋ยวก็หิวใหม่ บำรุงร่างกายเท่าไรก็ตามมันก็เดินเข้าไปหาความทรุดโทรม จะดูภายในของกายดูภายนอกของกายมันก็เต็มไปด้วยความสกปรก แล้วเราก็กระทบกระทั่งกับอารมณ์ของโลกธรรมทั้งแปดประการตลอดเวลา จะทำดีขนาดไหนก็มีคนเขาด่า จะทำชั่วขนาดไหนก็ตามก็มีคนเขาแช่ง ฝนจะตกฝนจะแรงความสาปแช่งไม่ได้สลายตัวไปด้วย นี่มันช่วยให้กระทบกระเทือนใจอยู่ตลอดเวลาและในที่สุดความตายมันก็เดินก้าวหน้าเข้ามาความจริงมันไม่เดินเข้ามาแต่เราเดินไปหามัน ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็มีปรากฏขึ้นมาทุกวัน การประกอบกิจการงานก็เต็มไปด้วยความเหนื่อยยากถ้าเราจะเกิดมาทำเกลืออะไร เกิดไปทำไมมันอีกบรรดาท่านพุทธบริษัทมีปัญญาพิจารณาบ้างไหม คิดเห็นว่ามันควรจะเบื่อควรจะหน่ายควรจะทิ้งบ้างไหม นี่ใช้อารมณ์ของวิสมถภาวนาเข้ามาใช้ กายคตานุสติ อสุภกรรมฐาน มรณานุสติ หรือว่า กายานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน จิตานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน และก็ธรรมานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน ใช้อารมณ์ที่มีความสำคัญควบคู่กันตลอดไป ใช้มันหรือเปล่า เห็นไหมว่าร่างกายของเรามันน่าเบื่อน่าหน่ายเพียงใด แล้วก็จะไปเมามันสร้างความรักกายของบุคคลอื่นเพื่อประโยชน์อะไร จะไปเมามันสร้างความรักในวัตถุอย่างอื่นเพื่อประโยชน์อะไรจะอยากได้กายของบุคคลอื่นมาเป็นคู่ครองเพื่อประโยชน์อะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายของเราเราต้องการจะมีมันต่อไปเพื่อประโยชน์อะไร มีไหมล่ะ ดีไหม มีแล้วมันเป็นทุกข์อย่างนี้ดีไหม ถ้ายังเห็นว่าดีก็ตามใจบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ควรจะคิดว่ามันไม่ดี ถ้าเห็นว่ามันไม่ดีก็เลิกกัน เบื่อหน่ายแน่นหน่ายจริงๆเบื่อจริงๆไม่ใช่เบื่อเบื่ออยากอยากเวลาพูดก็เบื่อเวลาคิดก็เบื่อเวลาเลิกแล้ว เดินไปเดินมาไปเจอของสวยของงามเขาอีกอยากได้เห็นสภาวะต่างๆเต็มไปด้วยความมั่นคง นี่มันเป็นอารมณ์ของความหลงคือความโง่ แนะนำเพียงเท่านี้นะ เบื่อก็เบื่อไม่เบื่อก็ตามใจ นี่ที่ท่านได้กันดีๆเนี่ยพระพุทธเจ้าแต่เพียงอนิจจังทุกขังอนัตตาเพียงเท่านี้ท่านก็เป็นพระอรหันต์ เพราะอะไรเพราะว่าท่านมีความขยันในด้านบารมีทั้ง10ประการ และท่านก็เอาใจของท่านอ่านอารมณ์ใจว่าเกาะในสังโยชน์ทั้ง10ประการตัวไหนบ้างพยายามปลด นี่เราปลดเป็นไหมถ้าปลดไม่เป็นก็หัดปลด ถ้าปลดไม่ไหวก็เกิดเพื่อตายต่ออีกนับชาติไม่ถ้วน นี่ในวิปัสสนาญาณข้อต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่ามุญจิตุกัมยตาญาณ อย่าลืมนะมุญจิตุกรรมยตายานภาษาบาลีไม่ต้องจำก็ได้ จำได้เพียงภาษาไทยว่าปรีชาคำนึงด้วยใคร่ใจพ้นไปเสีย นี่มันเบื่อแล้วในบรรดาท่านพุทธบริษัทจะมาเกาะมันเพื่อประโยชน์อะไร หนทางใดที่ไหนบ้างละพอที่จะพ้นไป ราคะความรักด้วยอำนาจความสวยสดงดงาม ใช้กายคตานุสติกรรมฐานอสุภกรรมฐานมรณานุสติกรรมฐานมาพิจารณาควบคู่กันไปมันจะได้ตัดไปใช้ได้ ตัดความรักเพราะเห็นว่ามันสกปรกแล้วก็มันสลายตัว โลภะความโลภอยากจะได้ใช้การให้ทานและให้อภัยทานเป็นกำลัง มันจะได้ผลักความโลภให้มันพ้นไป โทสะความโกรธที่เป็นปัจจัยให้เป็นตัวเกิดอีกอย่างหนึ่งมันจะดึงให้เราเกิดต่อไปเราไม่เอา ผลักมันไปเสียด้วยอำนาจเมตตาพรหมวิหารสี่หรือว่ากสิณสี่ประการ นี่ต้องใช้สมถะภาวนาควบคุมกันไปด้วยมันจะได้ช่วยให้เราบรรลุได้เร็ว ที่จะมานัวนั่งคิดนอนคิดว่ารูปนามนามรูปรูปนามนามรูปอย่างเดียวมันจะไปไม่ไหว เพราะว่ากำลังใจของเราไม่ใช่อุคติตัญญู คือเป็นผู้มีความเฉลียวฉลาดแม้แต่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงแนะนำแต่เพียงว่าข้อก็พ้นไปได้ ถ้าเราเป็นคนที่มีจริยาคือจริตแบบนั้นก็ไม่เป็นไรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ถ้าจริตของเรายังไม่ถึงแบบนั้นก็ต้องว่ากันตามนี้แหละตามที่ว่ามาแล้วหนีไปเสีย วิธีที่จะหนีพ้นก็ต้องสร้างกำลังใจในบารมีทั้ง10ประการให้ครบถ้วนอย่าให้พร่องแม้แต่หนึ่งวินาที จิตใจของเรานี้ต้องควบคู่อยู่ตลอดเวลา กับบารมีทั้ง10ประการ ก็นั่งคลำสังโยชน์10ประการว่าไอ้ตัวไหนหนอที่มันยังเกาะใจของเราอยู่ ที่มันยังฝืนคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูตัดมันให้ขาดกระเด็นไป นี่เป็นแนวทางที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนให้เดินแต่ต้องรู้จักเดินถ้าเดินไม่เป็นแล้วก็ตกร่องตาย วิปัสสนาญาณข้อที่7บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ปฏิสังขานุปัสสนาญาณ บาลีไม่ต้องจำก็ได้ แปลว่าปรีชาคำนึงด้วยการพิจารณาหาหนทาง นี่ความจริงก็พูดมาแล้วในการหาทางเพื่อสร้างบารมีให้ครบ พิจารณาในด้าน ในด้านของสังโยค10 รายการด้วยครบถ้วนตามกระบวนความ แล้วก็หาสมถกรรมฐานที่คู่ควรที่จะตัดอารมณ์แบบนั้นๆมาเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรด บอกว่าถ้าเรามีความฟุ้งซ่านในจิต นี่หาทางนะ ให้ใช้อานาปานุสติกรรมฐานเข้าควบคุมกำลังใจ แต่กำลังใจของเรามีความรักสวยรักงามเป็นสำคัญ ก็ใช้อสุภกรรมฐาน10 อย่างกับกายคตานุสติกรรมฐานเป็น11ด้วยกันมาควบคุมกำลังใจนี่หาทางหนี หาทางหนีหาทางแรกนี่ก็ต้องใช้สมถะเข้ามาควบคุมอย่าทางลงตนว่าสมถะไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผล ถ้าหากว่าสมถะไม่มีประโยชน์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่โปรดให้เราปฏิบัติ ถ้าความโกรธมันไปจำใจจะสละมันได้ก็ต้องอาศัยพรหมวิหารสี่และกสิณสี่ตามที่กล่าวมา ถ้าอารมณ์จิตของเรางุ่นง่านตัดสินใจไม่ได้ก็โดนในเรียกที่ว่าโมหะหรือว่าความ โมหะจริตคิดหลงตลอดเวลาหรือวิตกจริตคิดไม่ตัดสินใจไม่ออก ก็ใช้อานาปานุสติกรรมฐานนี่ความจริงมันก็กล่าวมาแล้วแต่เมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงจริตอารมณ์ที่คิดอยู่ แต่ความเชื่อในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครูเกิดด้วยความเชื่อและความเลื่อมใส อันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรให้ใช้พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติจาคานุสติเทวตานุสติ แล้วก็ อะไรล่ะอีกอย่างหนึ่ง ศีลานุสติ ถ้ามันบกพร่องไปบ้างก็ขออภัย ถ้าพูดนี่ไม่มีหนังสือ สาวไส้ออกมาพูด ใช้พุทธานุสติธรรมานุสติ สังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติ6อย่างด้วยกัน เมื่อกี้นี้อาจจะเผลอๆไป ถ้าหากว่ากำลังใจของเรามีความปรีชาสามารถมีความเฉลียวฉลาดที่เรียกกันว่าพุทธจริต ก็ใช้กิจที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำเข้าไว้คือมรณานุสติ แล้วก็อาหาเรปฏิกูลสัญญาจตุธาตุประฐานสี่ อุปสมานุสตินึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ตัวนี้แปลให้ ไม่แปลเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเฉพาะตัวท้าย อุปสมานุสติคือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่เป็นทางที่เราจะไปได้แล้วก็มาเทียบเคียงกับวิปัสสนาญาณเข้า เอาเข้ากับอริยสัจให้ได้ว่าเราอยู่อย่างนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ปัญหาความสุขไม่ได้ แล้วก็หาทางหนีทางไล่ ไปให้พ้นจากความทุกข์ก็ได้แก่ พระกรรมฐานตามจริตที่กล่าวมา นี่เป็นการหาทางแบบนี้หากันเอาเองก็แล้วกันมีหนังสือให้แล้ว ในญาณที่8องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าสังขารุเปกขาญาณ ญาณอันนี้พิจารณาคำนึงถึงความวางเฉย เฉยในอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัทเฉยในโลกธรรม เป็นอันดับแรก โลกธรรมแปดรายการโยนทิ้งไปเลยจากใจ อะไรบ้างที่มันจะเข้ามาสิงในใจจับมันโยนทิ้งไป มาเฉยจุดหนึ่งก็เฉยกาย กายมันจะแก่เชิญแก่ตามสบาย ฉันรู้แล้วว่านายจะแก่ กายมันจะป่วยเชิญป่วยตามสบาย ฉันจะรักษานายคือเป็นการระงับเวทนา ถ้ารักษาหายไม่หายตายแหลกก็ช่างมัน เฉยใจการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ตามสบาย มันจะเป็นยังไงก็ช่างของมัน นี่ได้ว่าเฉยทั้งหมดถือว่ายอมรับถือว่านี่มันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าการเกิดมีมามันก็ต้องมีอาการอย่างนี้ปรากฏ เฉยจริงๆให้มันเฉยได้ทั้งหมด แต่ว่ามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ ในสุขในกามารมณ์ก็โยนทิ้งไป ทุกข์จากการกระทบกระทั่งใจสิ่งนี้ไม่ชอบใจไม่สบายกายไม่สบายใจก็โยนทิ้งไป เฉย นอนนึกสบายๆวาดภาพไว้ถ้าตายเมื่อไรพังเมื่อไรเราไปนิพพานเมื่อนั้น ยิ่งเวลาการผ่านไปไปมากเท่าไรความดีใจย่อมปรากฏ ถ้าคิดว่าเราจะมีความสุขตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตแนะนำไปแล้วเฉย ใครจะมาบอกเรื่องรักเฉย ใครจะมาบอกเรื่องรวยเฉย ใครจะมาบอกเรื่องความโกรธความพยาบาทเฉย ใครจะมาบอกว่าโน่นก็ของเรานี่ของเราเฉยเรารู้อยู่แล้วว่าแต่ร่างกายก็มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แล้วของภายนอกกายจะมีอะไรเป็นของเราอีก นี่เป็นญาณที่8แต่ญาณที่9สัจจานุโลมิกญาณญาณตัวนี้ไม่มีตัวจริงๆ ท่านแนะนำให้ว่าปรีชาเป็นไปด้วยความรอบรู้เพราะว่าแก่ การสมควรในการกำหนดรู้อริยสัจ เพื่อหาทางกำหนดรู้ด้านอริยสัจวิปัสสนาญาณก้าวกับอริยสัจก็คือตัวพิจารณาขันธ์ห้าตัวเดียวกัน หรือว่าที่องค์สมเด็จพระทรงทันทรงสอบทรงสอนไม่บอกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา มันก็ตัวเดียวกัน เป็นอันว่าวิปัสสนาญาณมีอัตอันเดียวคือขันธ์ห้าเรื่องขันธ์ห้าใช้ได้ ใช้อุบายนี้ท่านบอกอนุโลม ให้มองดูร่างกายตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ8เห็นว่าทุกจุดมันเต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีอะไรที่จะเป็นความสุขสำหรับเรา แม้แต่คนอื่นก็เหมือนกันไม่มีใครมีความสุข มีแต่ความทุกข์อย่างเดียวเท่านั้นนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน แต่ว่าอย่าลืมนะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเราพิจารณาไปแล้วก็ถ้ามันยังไปไม่ไหวก็มานั่งดู บารมี10ตรงไหนหนอมันบกพร่องเราจึงไปไม่ได้ ถ้าในบารมี10ไม่บกพร่องแป๊บเดียวมันก็ไปได้ ถ้าขัดข้องในอารมณ์ใจมันยังไม่หลุดก็ดูต่อไปถึงสังโยค10ประการ ว่าที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ ว่าข้อไหนที่มันยังติดมันยังข้องอยู่ในอารมณ์ใจของเราอีก นั่งดูมันใช้ให้ดี ถ้านั่งดูจริงๆเห็นจะเห็นจริงๆแล้วก็อย่าละได้ เป็นนั้นว่าถ้าบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลายไม่มีความขี้เกียจ และก็มีเครื่องมือครบถ้วน ท่านจะพอใจในกรรมฐาน40และพอใจในมหาสติปัฏฐานสูตรก็ได้ทั้งสองประการ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนบทใดบทหนึ่งขัดแย้งกันเข้าไว้ ธรรมใดที่เราเห็นว่าขัดแย้งกันก็ต้องใช้กำลังใจพิจารณาเสียก่อน ตีความหมายในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ครบ ตีให้มันถูกให้มันต้องตามความเป็นจริง แต่ว่าถ้าจิตของเรายังมีกิเลสเขาบรรดาพระยาวโยคาวจรชายและหญิง จงค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา ถ้าว่าคิดน้อยเกินไปจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสอนไม่ตรงกัน ว่ามีกรรมฐาน40แล้วจะต้องมีมหาสติปัฏฐานทำอะไร นั่นเรายังไม่เข้าใจในคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็คิดอย่างนั้น สิ่งที่จะสรุปให้ฟังก็เวลานี้ท่านทั้งหลายเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วหรือยัง และเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราคลำต่อไปว่าเราฝืนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าบ้างไหม ศีลของเราครบไหมเรามีพระนิพพานเป็นอารมณ์หรือเปล่า ถ้าเข้าถึงจุดนี้ชื่อว่าท่านเป็นพระโสดาและสกิทาคามี ขยับดูอารมณ์ไปทีว่ากามราคะความพอใจในกามคุณ มันหมดหรือยัง ความรู้สึกมันยังมีบ้างไหมเห็นอะไรมันสวยบ้าง เห็นอะไรแล้วมีความกำหนัดยินดีบ้างไหม การกระทบกระทั่งใจที่เขาทำให้เราไม่ชอบใจมันเกิดความพะนุ่งขึ้นมา เกิดอยากจะพิฆาตเข่นฆ่าจะตอบแทนมีบ้างไหม มีแล้วก็ใช้ไม่ได้ถ้าไม่มีเราเป็นพระอนาคามีได้มันไม่ยาก สมถะภาวนากอดให้แน่นอย่าปล่อยไปจากใจ อารมณ์เบื้องท้ายคือว่าความเมาในรูปฌานและอรูปฌาน การถือตัวถือตนมีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่มุ่งพระนิพพานโดยเฉพาะ อารมณ์จิตยังมีฉันทะความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก เห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นของสวยสดงดงาม ยังมีความพอใจในอารมณ์แบบนั้น เห็นสมควรไหม เห็นไหมตัดได้หรือยังถ้าตัดได้ก็เป็นอรหันต์ นี่คำว่าอรหันต์แปลว่าผู้มีกิเลสอันสิ้นไป ไม่มีอะไรไม่ควรใจพระอรหันต์ พระอรหันต์ที่เราจะเป็นกันนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านไม่ใช่นั่งหลับตาพูดน้อย ไม่ใช่ พระอรหันต์เป็นคนมีอารมณ์สบาย ไม่มีความเดือดร้อนงานทุกอย่างที่จะต้องทำสิ้นแล้ว แต่ได้ว่าสาวกขององค์สมเด็จพระประทีปแก้วก็ยังทำกิจเพื่อประโยชน์ส่วนรวม การเป็นอรหันต์ไม่ได้โยนทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างทิ้ง โยนทิ้งแต่เพียงกิเลสแล้วส่วนอารมณ์ที่จะสงเคราะห์บรรดาท่านพุทธบริษัท ตามที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงสงเคราะห์มาอันนี้พระอรหันต์พร้อมจะทำแต่ว่าทำได้เป็นปกติจะเขาจะกำด่าเขาจะว่ายังไงพระอรหันต์ไม่กระเทือน เพราะจิตใจของท่านไม่เปื้อนไปด้วยอำนาจของกิเลสนี่แหละชื่อว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์เต็มตัวแล้ว เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว สำหรับวิปัสสนาญาณก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี